โดดเลย มาเร็ว ได้อยู่ดอกเร็ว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  สิ่งขามไปแล้ว แล้วสิ่งกับบ่กล้าขามมา ตอนสิ่งขามไป มีกบตัวหนึ่งกระโดด สิ่งแล้วกระโดดไปนำกบ บัดนี้มาบ่กล้ามาเด้บัดนี้นะ
โดดเลย
อ่ะโดดเลยลูกโดดเลย โดดเลยค่ะ โดดเลยค่ะ โดดแล้วว่ายน้ำมาลูก อ่าโดดแล้วว่ายน้ำมาเลย มาเร็วมาเร็วเก่ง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  แล้วลูกเร็วเร็วเก่งเก่งเก่ง บอกกล้าเพื่อนบอกกล้าโอ้ย น้องอยากจะข้ามมาหาเรานะคะแต่น้องก็ไม่กล้าที่จะว่ายน้ำข้าง ข้ามมา ตรงนี้ก็จะไม่มีสะพานข้ามเลยนะคะถ้าจะข้ามต้อง อ้อมไปไกลมากเลยนะคะ
โดดเลย
อ่ะเก่งแล้วเก่งแล้วโอ้ยสุดยอดเลยลูก เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะลูกเก่งมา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 ก เก่งมากค่ะ
เจ้ามารับ
จะมารับน้องหน่อยค่ะ จะมารับเลสซิ่งหน่อยเย้น้องมาได้แล้วเลสซิ่งหาบัวหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากสุดยอดเลยค่ะ สุดยอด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 เลยเยี่ยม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 น้องกลัวนะคะน้องไม่เคยว่ายน้ำเลยวันนี้เราเป็นวันแรกที่น้องมามาทุ่งนากับเรานะคะ ปกติน้องจะไม่ไปไหนน้องจะอยู่แค่ที่บ้านนะคะตัวนี้จะอยู่แค่ที่บ้านน้องไม่เคยไปไหนเลย เยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก